สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อกี้มาจาก บ้านนอกคอกควายเลาะริม เขื่อนมานะครับ มาอดใจไม่ได้ที่จะลงไปดูหาดโนนทันนะครับเพื่อนๆว่าช่วงนี้ฝนมันกำลังตก นะครับฝนกำลังตก แล้วก็ วันหยุดยาวนะครับต่อเนื่องจาก บ้านนอกคอกควายมานะเพื่อนนะ พาไปดูซิว่าบ้าน อาจะออกจากบ้านนอกคอกควายมาที่หาดโนนทันว่า มันเป็นยังไงช่วง ยามเย็นๆแบบนี้นะครับบรรยากาศไอ้ที่มองเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ บางแสนสองนะครับนี่บางแสนสองโอ้คึกคักอยู่คนยังคึกคักอยู่เลยนะครับนะในบรรยากาศเลยอ่ะไปดูข้างหน้าที่มีอะไรบ้างเนี่ยรถจอดเป็นแถวอยู่นี่ <laughs> อ่ะไปดูสิครับ นี่ โอ้โถโถโถคนก็ยังเยอะอยู่นะนี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ คนยังเยอะอยู่นะนี่เห็นไหม ฝนมันตกนะเพื่อนนะ ภาพมันจะไม่ชัดเนาะมันมันมันมืดมืดนะ มันสะท้อนแสงนิดหนึ่งเนี้ยมีนักท่องเที่ยวมาจอดรถ เอาหันหน้าออก <laughs> หันหน้าออกไปนี่เลย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยก็ยังไม่ขึ้นกันนะครับขนาดฝนตกตกแล้วนะเนี่ย คือบรรยากาศมันยังร้อนนะครับเมื่อเมื่อยังร้อนอยู่เลยเนี่ยฝนมาไหมเพื่อนๆมองไปเห็นไหมฝนมันโอ้โหนักท่องเที่ยวเยอะมาก เนี่ยเห็นไหม มันมันมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวจริงๆนะครับโซนโซนโซนหาดโนนทันอะไรเนี่ย แถวเขื่อนโบราณเรานี่เป็นเป็นที่ท่องเที่ยวจริงๆนะครับนี่บรรยากาศเห็นไหม เนี่ย นี่เป็นทีมเลยนะเสื้อเป็นทีมเลยมาเป็นทีมเลยนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาก็รถมาจอดกลางเต็นท์อย่างเงี้ยเห็นไหม <laughs> มีเต็นท์ เออ นะครับเนาะ ให้ดูดิ โอ้เห็นไหมมีของขายอะไรขายนั่นน่ะ โอ้โห บักลากู เห็นไหมก็มีคนลง นั่งบรรยากาศเนาะชมบรรยากาศมองดูแล้วนะ บรรยากาศนะครับเนาะมองดูแล้วเขามา เขามารับบรรยากาศนะพูดง่ายนะครับเนาะเนี่ยเอา Winya นั่งบนรถแล้วก็ หันให้ดูเห็นไหมเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้หาดโนนทันมันก็ลงได้หลายที่ตรงนู้นก็ใช่นะครับตรงนู้นก็ลงได้ตรงนู้นก็ได้นะครับตรงนู้นได้นะนะ อืมเนี่ยเอาไปรออีกดูรอบหนึ่งสิ อืม คืออยากให้ เอฟ ซี ที่มาวันนี้ ไม่ ที่มาวันนี้พ่ออยากให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศยาม ยามมื้อแลงนะครับ พูดตรงๆเลยว่าบรรยากาศยาม ค่ำๆก่อนจะสี่โมงห้าโมงเนี่ยถ้ามันไม่แดดแล้วบรรยากาศก็น่านั่ง น่าพามานั่งพามาครอบครัวมานั่งหรือเพื่อนฝูงมานั่งจิบ เบียร์เย็นๆก็ว่าได้เนาะคือบรรยากาศแบบนี้เลยยิ่งยิ่งฝนตกๆนะนะบรรยากาศที่มองไป ที่ Winya ขับรถเก็บภาพตรงนั้นมาให้ เอฟ ซี เห็นก็ภูเขานะฮะภูเขาหินช้างสีนะที่มองเห็นอยู่ตรงนั้นนะนะที่นูนๆนู้นนะหินช้างสีนะครับตรงนู้นนะเดี๋ยว Winya จะซูมให้ดูใกล้ๆสักนิดหนึ่งจะได้เห็น บรรยากาศนี่เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างนี้เลยบรรยากาศไหมนี่นะ มีคนตกปลาด้วย เอาเล่นน้ำกันอีกต่างหาก คนตกปลาไปด้วยโอ้โหเบ็ดเกี่ยวพอดีแหละนะ บรรยากาศไว้เพื่อนอ่านี่ดูนะเนี่ย Winya เก็บภาพบรรยากาศยังให้ดูเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเขามาจอดรถเห็นไหม จอดรถหันท้ายรถลงน้ำไป แล้วก็เปิดท้ายเปิดเพลงเบาๆคลอไป มีเก้าอี้มานั่งนี่เห็นไหม อืม เห็นไหมเพื่อน เนี่ย นะครับมันได้บรรยากาศนะเพื่อนๆนะผมว่านะ ถ้าเพื่อนมีโอกาสลองมานั่งดูก็ได้นะครับ เนี่ยฝนตกๆฝั่งโน้นเห็นไหมครับ โอ้บรรยากาศเนอะคนยังเล่นน้ำอยู่เลยเห็นไหม ครับ แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ Winya มาถ่ายคลิปดู ให้ดูหลายครั้งแล้วล่ะนะครับ มันก็เห็นเที่ยวนี้ก็ยังอดใจไม่ได้ที่จะมา ให้ เอฟ ซี ชมอีกเหมือนกันนะครับบรรยากาศแบบนี้ นะครับนะ คือตรงไหนที่มันสวยมันน่า มาเที่ยวมาดูอ่ะนะ Winya ก็เลยอยากจะให้เห็นบรรยากาศเพราะช่วง นี้มันมัน ช่วงหยุดยาวหลายวันน่ะนะครับก็เลย บรรยากาศหน่อยนะเพื่อนๆเห็นแล้วก็อยากจะ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ย ความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับถือว่ามันไม่หวือหวามันไม่ สวยงามเลยมากมายแต่ว่ามันก็บรรยากาศอยู่นะเนี่ยได้นั่ง เห็นไหมก็มาเป็นทีมเนี่ย นะ โอ้ นะครับเนี่ย เปิดเพลงเบาๆหาของย่างโอ้ ได้บรรยากาศเลยครับได้บรรยากาศเลยเห็นไหม ได้บรรยากาศจริงๆเลย โอ้ลูกชายหลานชายก็คุยจอดเลยนะ นะครับเห็นน้ำแล้วอยากจะเล่นน้ำแล้วหลานชาย โอ้ บรรยากาศเลยเห็นไหม โอ้โห มันมีเสียงเพลงด้วยนะ Winya ไม่อยากจะลงที่ Winya ถ่ายคลิปในรถเพราะอะไรรู้ไหมครับไม่อยากลงไปเพราะว่าลงไปแล้วมันมันมีเสียงเพลงเข้าเนาะ Winya โดน อ่า Google นะ YouTube แจ้งเตือนมาหลายเรื่องนะครับ Winya ก็อยากจะ บอก เอฟ ซี ว่าเสียงเพลงเสียงดนตรี พินแคนนะผมว่าน่าจะปล่อยเสรีเนาะให้จะให้เราปล่อยประกอบ บรรยากาศได้เพราะเราจะได้โปรโมทท่านไปด้วยเนาะ Winya โดนนะครับโดนเรื่องลิขสิทธิ์ดนตรี นะครับ อยากจะฝากถึง นะครับอยากจะให้เปิดเป็น เสรีเพื่อจะได้โปรโมทดนตรีของท่านเพราะๆงานต่างๆนะครับเนาะ ครับบรรยากาศแบบนี้ก็อยากให้ เอฟ ซี เห็นด้วยนะครับ โน่นเลยบางแสนสองก็ยังคนยังคึกคักอยู่เนาะอุ้ยแต่น้ำขึ้นเยอะเพื่อนเนี่ย เนี่ยไปดูดิ เนาะ หรืออย่าลงไปสักหน่อยก็ได้ไหมมันจะมีลิขสิทธิ์เขาไหมเสียงเพลงเข้าไหม เนี่ยดูดิเพื่อนน้ำขึ้นอ่ะเดี๋ยวลงไปดูกันดีกว่ามันจะมันน้ำขึ้นแค่ไหนอย่างไรเนาะ ถ้าไม่ลงก็ไม่เห็นนะเพื่อนนะเดี๋ยวลงไปดูนะ Winya ลงจากรถมาเห็นไหมเสียงเพลงมันดังมากตัวเนี้ยมีเยอะมากเสียงเพลงคือนักท่องเที่ยวที่มาจอดรถอยู่ตรงเนี้ยบรรยากาศเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆเนี่ยที่ เอฟ ซี มานั่งทานอาหารเนี่ยนักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารเปิดเพลงแทบทุก คันรถเลยนะ แต่นี่ Winya ไม่อยากจะลงมาถ่ายให้มันมากเพราะว่าอยากกลัวมันจะไปติดลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บรรยากาศเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ อ่ะ เอาเอาพอหอมปากหอมคอนะเพราะว่ามัน มันจะไปเจอเสียงเพลงเขาเข้านะครับเนาะ นี่เห็นไหมเพื่อนน้ำขึ้นจริงๆนะนี่เห็นไหมเนี่ย นี่เห็นไหม เนี่ยขึ้นนะเพื่อนเนี่ยน้ำมันขึ้นเลยนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย โอ้โห นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆน้ำมันขึ้นเห็นไหม Winya ขับมาเฉียดเฉียดน้ำเลยเนี่ยเห็นไหมให้เห็นเลยครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ขอแจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบคนที่นาลุ่มๆนี่ก็ <laughs> ร้อนๆหนาวๆ Winya ใส่ปุ๋ยข้าวเมื่อวาน โอ้ นะครับฝนตกมาใส่พอดีแหละนะครับ อ่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกเพื่อนๆอยาก พา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศหาดโนนทันยาม แรงๆยามฝนตกๆแบบนี้บรรยากาศอย่างนี้อ่ะวนไปให้เห็นสักรอบดิมีเวลาที่ถ่ายในรถเพราะอะไรรู้ไหมมันเสียงเพลงเพื่อนเพลงดังมากข้างล่างลงไปเมื่อกี้ก็ นะ เนี่ยบรรยากาศดูดิเพื่อนมาชมตรงนี้อ่ะ เนี่ยพระอาทิตย์กำลังตกดินนี่เพื่อนเพื่อนลองนึกดูนะเห็นบรรยากาศสวยงามแค่ไหนอ่ะนะครับ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมมาดูใกล้ๆสักนิดดิ เนี่ยเห็นไหมครับ มันได้บรรยากาศเลยถ้าเกิดว่าท่านมีโอกาส แวะมาดูนะครับวัน วัน วันธรรมดาเราทำงานถูกไหม พอวัน ศุกร์อย่างเงี้ย ศุกร์แล้วก็มาดูนะครับ หรือเลิกงานท่านอยู่ไม่ไกลนะครับก็ขับรถมาดูได้บรรยากาศแบบนี้เห็นไหม นะครับ ถ้าวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์นี่มันหยุดยาวถูกไหม หยุดยาวแล้วมันก็ จะมาพักบรรยากาศอย่างนี้ โอ้สวยงามเพื่อนเลย ชมแล้วมันหายเหนื่อยนะ ครับ เราจะไปเครียดกับงานมากๆนะครับเราทำให้มันรู้จักปล่อยวางเนาะไปตึงเครียดอะไรกันมากมันก็เหนื่อยนะครับทำงานทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
อย่ายุ่งใจดิ
เราจะมาเครียดกับงานอะไรอีกโอ้หลายอย่างนะครับเนาะ ไปขับรถสักรอบ วนๆดูสักรอบแล้วก็จะพากลับบ้านแล้วนะครับเพื่อน
ไปใจเนี่ย
ๆหาแพแพที่ลอยอยู่นั่นน่ะเปิดเพลงตุ้มสนุกโอ้ยแพมีหลายลำนะครับ ที่เห็นอยู่ตอนนี้ที่ล่องอยู่นะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าลำอ่ะนะอ่ะไม่ว่ากันนะครับมันเป็นวันที่ อ่าเขาต้องมาสนุกเนี่ยอย่างรถมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะเดินทางมาจากไกลเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินทางมาจากไกลนะครับ มาชมบรรยากาศโอ้นู่นอีกแพลำหนึ่งกำลังออกเห็นไหมนู่น โอ้เห็นไหมฮะบรรยากาศอย่างนี้เลยเนี่ย
หน่อยเจน
Winya จะให้เห็นหลายๆมุมเนาะ
โน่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 
เห็นหลายมุมนู่น
ดอกก็จะบัง
โอ้สวยไหมบรรยากาศนะครับนะ
จะเป็นได้
บรรยากาศ
เจน
บรรยากาศแปลกๆอืมสวยๆ ก็ กำลังเดินทางมีเดินทางเข้ามาก็มี เดินทางกลับก็มีนะครับเพราะว่าอาจจะเพราะมันเป็นวันอาทิตย์วันนี้
ยังผู้ใหญ่
Winya มาถ่ายวันอาทิตย์เนาะ ครับก็คนที่มาทั้งวันก็ก็มา
ไม่ยังปิดใบอ่ะ
อาจจะช่วงนี้มันไม่แดดแล้วลงมานั่งสบายๆ
ไม่ยัง
นี่เห็นไหม เนี่ยกลุ่มเนี้ยอย่างกลุ่มเนี้ย
ดำน้ำ
เห็นไหม รู้สึกว่า
ไม่ยังไม่ดำน้ำ
น้องคนนี้รู้สึกจะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่านะครับเดี๋ยว Winya หันหน้าดูใกล้นี่ น่าเป็นยูทูบเบอร์นะ เพราะว่า Winya เคยเห็นเห็นเขาถ่ายคลิปอยู่เขานั่งรถขึ้นไปชมภูเขาสวยๆงามๆแบบเนี้ย ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับนี่ น้องคนนี้นะ น้องก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับนะ มาเก็บภาพ
เดี๋ยวได้แต่นี่เบิดเพียง
ก็ไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวได้แต่นี่เบิดเพียง
อืม ครับอ่ะ
แม่
ไม่ว่ากันเนี่ยเห็นไหม
ได้เป็นตอนนี้เบิดเพียง
เทคเทคตุ๊บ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 บรรยากาศอย่างนี้นะครับพระอาทิตย์ตกดิน อืม
ไป
Winya ไม่อยากจะลงไปถ่ายข้างล่างเพราะว่าเสียงเพลงมันเข้าเห็นไหมมีเทคปุ๊บมามาก็มี เสียงเพลงเข้าถูกไหมฮะมันก็มันก็จะจะ อ่าไปเจอลิขสิทธิ์เนาะ ครับ อืม
อืม
อืมบรรยากาศเห็นไหม เนี่ยมัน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 ได้บรรยากาศยังไงรู้ไหมเพื่อน ด้านหลัง เนี่ยด้านเนี้ยด้านด้านเนี้ยที่มองเห็นอยู่ตรงนี้คือมันเป็นภูเขาถูกไหมฮะ พอเป็นภูเขาปุ๊บ พอหันลงมาตรงเนี้ยเป็นน้ำเลยเห็นไหมน้ำเขื่อนอุบลรัตน์เลยเห็นไหมครับเนี่ย มันบรรยากาศมากอะครับเห็นไหม เนี่ย
แม่
ที่ Winya ก็ไม่อยากเปิดกระจก
สี สีแดงดูใจ
นะอยากให้ เอฟซีดูอยู่ มันจะเจอเสียงเพลงเขาเข้านะ
จะพูดูใจ
เพื่อนๆต้องเข้าใจนะ
จะต้องพูดูนี้
คือ Winya อยากจะให้เห็นภาพบรรยากาศอยู่
เสียง
แต่ว่ามัน
อย่างก็
อืม ขออนุญาตนิดหนึ่งเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะบรรยากาศไหมเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ Winya ก็จะถ่ายให้เห็นดูบรรยากาศยาวๆ แต่ว่ามันก็มีเสียงเพลงเสียงอะไรนะครับเนาะ ครับผมนะขออภัยนะครับ ก็มันมันเป็นเสียงเพลงนะ อย่างที่ Winya บอก เอฟ ซี ว่า Winya โดน นะครับ โดนเรื่องลิขสิทธิ์เสียงเพลงอะไรเงี้ย
ไม่ยอมไปอ่ะ
Winya ก็ ต้องขออภัยนะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ บางที Winya ก็ รู้เท่าไม่ถึงการ นึกว่ามันเป็นเสียงพิณเสียงเพลงเสียงพิณเสียงแคนอีสานบ้านเราเงี้ยนึกว่าเอามาเปิดบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจเขาเปิดอย่างรถแห่ยังไง รถแห่บ้านๆอย่างนี้ใช่ไหม แห่เทียนพรรษาแห่ งานบวชงานบุญ Winya ก็ไปถ่ายเอาภาพ ที่เขาแห่งานบุญงานบวชนั่นแหละแต่บังเอิญเสียงแห่ดนตรีแห่มันก็เข้านะครับ
ไม่ยอม
แต่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็มาอ้าง ถึง เจ้าของเป็นลิขสิทธิ์นะครับ Winya ก็ขออภัยมากๆนะครับ ถ้าเกิด Winya ไป เอาเสียงเพลงท่านเข้ามา ในคลิปของ Winya นะครับ Winya ไม่ เจตนาหรือตั้งใจนะครับ
ไม่ยอม
Winya อยากจะให้
ไม่จะใส่
ภาพที่ถ่ายออกมานะมันได้สวยงามหรือบรรยากาศนั่นเองเนาะ
ไม่อยากเกี่ยว แม่
ครับ
ไม่อยากเกี่ยวอ่ะ
Winya ก็เลยถ่ายให้ เอฟ ซี ดู
ไม่เกี่ยวจะใส่
ครับ Winya วันนี้ก็พา เอฟ ซี มามาชมบรรยากาศ หาดโนนทันฝนตกๆยาม เมื่อแลงนะครับเนาะได้เห็นบรรยากาศแบบนี้ นานนะที่เห็นบรรยากาศแบบนี้เห็นไหมพระอาทิตย์กำลัง จะตกกรับขอบฟ้าแล้วเห็นภูเขาที่สวยแล้วก็มันไม่แดดมากเห็นไหมบรรยากาศสีทองอลาอลามอยู่บนโน้นเลยเห็นไหม เห็นไหมครับแล้วมีนักท่องเที่ยวมานั่งทานอาหารอยู่บรรยากาศแบบนี้ ฝนตกๆแบบนี้ภูเขาเขียวๆแบบนี้โอ้โหสุดยอดเลย นะครับ Winya ก็ไม่มีอะไรมากก็ขอฝาก เอฟ ซี ให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อภาพสวยๆแบบนี้งามแบบนี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นเด้อหาดโนนทันนะครับติดกับบางแสนสองนั่นเองนะครับอยากจะมาเที่ยวดู ยาม บ่ายๆเย็นๆอย่างเงี้ยนะครับให้มาลองสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูเนาะ ครับผม Winya ไม่มีอะไรมากอยากให้ เอฟ ซี เห็นบรรยากาศแบบนี้ ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เกี่ยวมา
คลิปนี้สวัสดี ครับกับผม